สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว DIY ทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่อง TS DIY นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสูตรตู้ ใช้เป็นตู้ TSR 8 นิ้วก็แล้วกันนะครับเป็นทรง RCF นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ TSR นะครับผมให้ชื่อเป็น TSR แล้วกันเพื่อไม่ให้ไปซ้ำกับชื่อของคนอื่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นปากของ ปากเป็น 8x8 นะครับ ใช้ปาก 8x8 นะครับเป็นดอก 8 นิ้วนะครับ ดอก 8 นิ้วที่เป็นเสียงกลางนะครับ เป็นทรง RCF นะครับแต่ตู้นี้ผมให้ชื่อว่า TSR นะครับ TSR 8 นิ้วนะครับเป็นทรงมอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบทรงแบบนี้นะครับ หรือใครที่ชอบทรงที่เป็น ทรง PS ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เอา ทรง RCF มาให้ดูก่อนนะครับ มาดูขนาดกันแล้วกันนะครับ นี่เลยครับขนาด เพื่อนๆแผ่นบนนะครับให้ตัดแบบนี้เลยนะครับ แผ่นบนให้ทำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าขนาดอะไรที่ละเอียดก็ไป ดูในเพจของ TS DIY ได้นะครับ ขนาดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ฝาบนนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับว่า มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตู้สูตรนี้นะเน้น หน้าตาที่ออกมาดูดีหน่อยนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันจะทำง่ายกว่าทรง PS นะครับ ผมจะดึงตัวที่มันยาวที่สุดนะครับ แล้วก็แคบที่สุดให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆก็เอาไปแทกแล้วก็ตัดนะครับ วัดแล้วก็ตัดเลยนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แผ่นหลังเนี่ยที่ทำกว้าง 12 เซนเพื่อว่าจะทำใครที่อยากทำมือยกด้านหลังก็ เจาะแล้วก็เอาไปทำได้นะครับ ฝั่งนี้มันก็จะเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมุมองศาผมจะไม่บอกนะครับ ให้เพื่อนไปวัดเอาเลยนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้มุมองศานะครับบางคนก็ทำแบบบ้านๆนะครับก็ ตัดเท่าผมเลยความยาวแล้วก็เอามาวัดย่อลงมาให้มันเหมือนผมเลยนะครับแล้วก็ตัดเป็นเฉียงนะครับ แค่นี้นะครับเราก็ได้ ตู้ที่มีลักษณะ ทรง RCF ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ตู้นี้ผมใช้ชื่อ TSR นะครับ TSR นะครับ เพื่อไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ เดี๋ยวก็หาว่าลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นอีกนะครับผมก็เลย ไม่เอาแบบนั้นดีกว่านะครับ เพราะนี้ผมมาแบ่งปันนะครับผมไม่ได้มาหากินนะครับ ผมก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเวลาผมออกแบบมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นหน้านะครับ จะกว้าง 22 สูง 44 นะครับ แผ่นตัวนี้นะครับ รวมตัวนี้นะครับมันจะสูง 46 นะครับ ใช้ไม้ขนาด 1.5 มิลนะครับ อ๋อไม่ใช่ 15 มิลนะครับใช้ไม้ขนาด 15 มิลนะครับ สำหรับตู้นี้นะครับ หน้าตาโดยรอบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่อยากได้ละเอียดกว่านี้ก็เข้าไปเอาในเพจของ TS DIY ได้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับเพจ Facebook นะครับหรือเพื่อนคนไหนที่ชอบก็แชร์เพื่อนๆได้รับชมกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าว่างๆผมก็จะทำเป็นสูตรที่เป็นตู้ ดอก เสียงกลาง2เสียงแหลม1นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาทำเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นแหลมที่เป็นแหลม unit นะครับมันก็จะไม่ balance กับดอกที่เป็นดอกเล็กนะครับ ดังนั้นเขาต้องทำ2ดอกแล้วก็ดอก แหลมดอกเดียวนะครับเพื่อให้มัน balance กับเสียงแหลมนะครับเราจะไม่เพราะว่าเราจะใช้ cross over แค่2ทาง ไม่จำเป็นต้องกำหนดเป็น3ทางเพื่อที่จะปรับเสียงแหลมให้มันเข้ากับเสียงกลางนะครับเราก็เลยเพิ่มดอกเข้าไปนะครับให้เสียงมัน balance กันพอดีนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสูตรนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง TS DIY ได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ สูตรนี้ก็เขียนขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ลอกจากใครมานะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับหน้าตารูปทรงมันอาจจะเหมือน ตู้ที่เป็น มาตรฐานนะครับแต่ตัวนี้ผม ได้ทำขนาดต่างๆขึ้นมาเองนะครับโดยการวาดขึ้นมาเองนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมวาดขึ้นมาเองนะครับผมก็เลยไม่อยากใช้ชื่อให้มันซ้ำกับใครนะครับ ถ้าใช้ ชื่อซ้ำเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่า คุณเอาสูตรผมมา แล้วคุณมาใช้ชื่อเหมือนผมทำไม อะไรประมาณนี้ผม จริงแล้วผมไม่มีเจตนาแบบนั้นนะครับ ผมแค่อยากเอา เครื่องเสียงที่ผมชื่นชอบเนี่ยมาโปรโมทให้เพื่อนๆได้รู้ว่าสูตรข้างในมันเป็นยังไงนะครับขนาดเท่าไหร่ นะครับ ใครที่อยากเอาไปทำก็ให้เขาไปทำไปนะครับ สุดท้าย มันก็ไม่พ้นกับ มือเจ้าของที่เขาทำเองหรอกครับเสียงถ้าเสียงคุณดีจริงเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องมาพูดอะไรแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมา บอกว่า คุณมาลอกเลียนแบบทำไมนะครับถ้าของคุณแน่จริง ยังไงเขาก็ซื้อนะครับยังไงเขาก็จ้างคุณทำแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ผมก็เลยบอกไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ทุกสูตรที่ผมทำเนี่ย ที่ผมทำมาตลอดเนี่ย ถ้าผมใช้ ชื่อซ้ำใครเนี่ยผมก็ขออภัยไว้นะคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าผมใช้ชื่อสูตรซ้ำกับใครเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงเป็นชื่อของผมเองนะครับ ผมจะไม่ใช้ ชื่อซ้ำนะครับหน้าตาอาจจะเหมือนกันนะครับแล้วคุณจะรู้ไหมล่ะว่าข้างในมันเป็นยังไงข้างในมันเหมือนกับตู้ของคุณไหมนะครับ ตู้ของคุณมันดีนักหรือไงนะครับ ผมก็อยากบอกไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับตู้ผม ถึงผมจะไม่ได้ตีขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ผมมีแบบให้เพื่อนๆดูมีมิติ ให้เพื่อนๆดูเหมือนตู้จริงนะครับ แล้วก็มีสูตรมีขนาดให้ดูด้วยนะครับ ไม่ได้กักนะครับถ้าผมมีโอกาสทำเนี่ย ผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฟังผมบ่น ท้ายๆคลิปก็แล้วกันนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง TS DIY ได้ทำคลิปใหม่ๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ